สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับตอนนี้ผมอยู่ที่พระประแดงครับ ที่มาพระประแดงไม้มาแหล่งมอนนอกจากมาแหล่งมอนไม่พอมันต้องมากินสเต็กด้วยครับที่ร้านสเต็กไดมอนด์นะครับผมหาไม่ยากครับเป็นตึกเขียวๆฟ้าๆสี น่ารักน่าลุ้นแบบนี้นะครับขอกำคามนะครับอยู่ตรง ถนนบ้านแซ่2นะครับผม นะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับคิวรถพระประแดงบางกอบัวนะครับนั่งรถ2แถวไปบางกอบัวได้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้พอดีเลย นะ เนี่ยครับสเต็กไดมอนด์ นะ สเต็กไดมอนด์ นะครับเปิด 10:30 ถึง 3 ทุ่ม นะครับ ก็มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย นะครับ โหน่าทานหลาย เมนูเลยนะครับอ่ะเข้าไปได้เลยครับ โอ้อันนี้เยลลี่ปัก100 กรัม 45 บาทด้วยนะครับผมคิดถึงตอนเด็กๆเลยเพราะว่า เมื่อก่อนหาง่ายกว่านี้เยอะเยอะมากเดี๋ยวเริ่มหายากนะครับเยลลี่ โอเคอ่ะมา ใช่นี่ครับที่โต๊ะจะมี ไว้ส่งสัญญาณให้กับพนักงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเช็คบิล cancel หรือว่ากด call อะไรนี่คือได้หมดเลย นะลองกดดูอาจจะมีเสียงดิ้งหน่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูอีกที นะครับ แล้วก็บรรยากาศในร้านน่าสนใจมากๆมันมี โอ้โหเขาเรียกว่า location ตกแต่งให้คุณผู้ชมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นลาบูบูอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทางร้านจะ มีของให้จุ่มไหมนะครับอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็มีตัวต่อเลโก้ นะครับอันนี้โอ้โหหนวดๆทั้งนั้นเลย นะเรียสเต็กไดมอนด์ นะครับ น่าสนใจขึ้นมาแล้วละสิโอ้โห มีกิมมิคให้คุณผู้ชมได้ดูเยอะมากๆนะครับร้านนี้ มาพระประแดงลองแวะมาทานสักนิด อาจจะติดใจก็ได้ นี่ต้องประมาณนี้แหละมุมนี้แหละ เก๋อยู่ นะครับ ใช่ตอนแรกคือเกือบจะนั่งตรงนี้แหละ มุมไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่เพราะว่า แอร์ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ นะครับเลยย้ายมา โต๊ะนี้แล้วกัน นะครับผมมีลาบูบูแอ มีเลโก้นะ แล้วก็ โหอันนี้ สวยเนาะ คือ ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ตรงนี้จะมี สเต็กให้ทานด้วย นะครับ ลองมาเปิดดูเมนูกันเลยดีกว่าครับ ไหนๆขอเขาดูเมนูแล้ว มีให้เลือกเยอะมากๆนะครับไม่ต่ำกว่า40เมนูอ่ะเอางี้ดีกว่า สเต็กระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นสเต็กสันคอหมูคุโรบุตะสเต็กหมู hot and spicy สเต็กหมู pork chop แล้วก็สเต็กเนื้อ ribeye นะครับราคาที่จับต้องได้นะครับไม่เกิน200ไม่ถึง200สักเมนูเลยนะครับไม่ถึง200บาทเลยคือง่ายๆว่าแค่มีพกแบงค์แดง2ใบก็มีเงินทอน ไว้ง่ายๆ สามารถมารับประทานได้เลยนะครับสำหรับคนที่แบบเป็นขาจรแต่ว่าอันนี้เกินนะอันนี้อีกระดับหนึ่งนะต้อง300ถึงจะมีทอนนะครับ สเต็กกุ้งย่างปาปริก้าสเต็กปลากระพงสเต็กแซลมอนย่างซีอิ๊วหรือว่าย่างเกลือนะครับแล้วรวมถึง ซี่โครงหมูบาร์บีคิว และยังมีอย่างอื่นเยอะแยะมากมายอย่างแปลกๆแล้วก็สเต็กแฮม หาทาน ไม่ง่ายอยู่ นะครับแล้วก็สเต็กไส้กรอกรวมนี่ก็น่าสนใจ นะครับสเต็กหมูเบคอนบวกชีสสเต็กปลาซาบะเทริยากิสเต็ก โอ้โหปลาดอลลี่ทอดบวกชีสอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหน่าทานตรงนั้นเลยนะดอลลี่ย่างดอลลี่ทอด นะสเต็กหมูเบคอนสเต็กไก่พริกไทยดำบวกชีสนะครับผมโอ้โห เยอะมากๆนะครับ ทอดเฉยๆไม่มีชีสก็ยังมีสเต็กไก่ spicy ก็มีสเต็กหมูพริกไทยดำไก่พริกไทยดำมีหมดเลยนะครับหมูบวกปลายังได้เลยนะครับ เขาเรียกว่า mix and match โอ้โหสเต็กหมูไก่ไส้กรอกโอ้โหจะผสมผสานกันไปถึงไหน นะครับผม โอเคเมนูมาแล้วหนึ่งอย่างครับ
ปีกไก่นิวออร์ลีน
ครับผม ก็นี่แหละครับปีกไก่นิวออร์ลีน 4ชิ้นได้มา4ชิ้นจริงๆนะโอ้โห เน้นๆเลยนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงเมนูอื่นต่อนะครับเพราะว่ายังไม่หมด นะครับ ใช่แล้วก็มีสลัด นะครับ เมื่อกี้เลยหน้านั้นไปใช่ไหมขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงได้ไหมครับได้นะครับโอเคมา อ๋อหมดแล้วหมดแล้วนี่โหเขาเรียกว่า สั่งสเต็กคู่สเต็ก3อย่างอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยสเต็ก2อย่างบวกไส้กรอกอะไรเงี้ยไม่ใช่สเต็ก3อย่างสเต็ก2อย่างบวกไส้กรอก สเต็กหมูไส้กรอกไส้กรอกได้เลยโอ้โห เขาเรียกว่าครบสูตร นะครับแล้วก็รวมถึงเมนูอื่นๆก็จะเป็นทาโกยากิ นะครับไก่กรอบซอสเกาหลี fish and chips potato fry French fry shake นะครับมี3รสนะครับรสชีสบาร์บีคิวหรือว่าปาปริก้า นะครับผมซึ่งจะ shake นี่สามารถเลือกได้แค่รสเดียวนะครับต่อการ shake 1ครั้ง นะครับแล้วก็ cheesy fry นะครับเฟรนช์ฟรายหอมทอดนะครับเฟรนช์ฟรายเห็ดยังมีเลยนะครับอันนี้แปลกดีนะครับไม่ค่อยมีใครขายเท่าไหร่แล้วก็ไก่คาราเกะนะครับแล้วก็ปีกไก่นิวออร์ลีนอย่างที่ เห็นไปแล้วนะครับแล้วก็ปีกไก่ทอดเกลือนะครับ มีคุณผู้ชมบางท่าน บอกกับผมประมาณว่ามาร้านอาหารบางทีแนะนำแต่เมนูอย่างเดียวไม่กินให้ดูเหรอไม่บอกสักหน่อยเหรอว่าไหนรสชาติเป็นยังไงอร่อยไม่อร่อยโหบางทีก็ไม่สะดวกครับบางทีมี คนมาสนทนาด้วยบางทีมี ลูกค้าหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมี พนักงานหรือว่าเราเป็นลูกค้าเขาอะไรเงี้ยบางทีเขาคุยบางทีเขาก็ แบบมีเวลาน้อยอาจจะไม่สะดวกเลยแบบอาจจะแนะนำเมนูได้อย่างเดียวอาจจะไม่ได้บอกว่าอาหารไหนอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวไปถ้ามันเกิดเป็นอย่างนั้นจริงเดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ทีหลังก็ได้ครับว่าไหนควรสั่งไม่ควรสั่งอันไหนอร่อยไม่อร่อยหรืออันไหนมาแล้วต้องสั่งอะไรเงี้ยนะครับ ค่อยว่ากันนะโอเคเดี๋ยวผมขอพูดเมนูต่อนะครับยังมีอย่างอื่นอีกนะครับไม่ว่าเป็น cheese stick cheese ball นะครับผักโขมอบชีสหมูห่อแฮมชีสหอยนิวซีแลนด์อบชีสมันบดอบชีสนักเก็ตไก่ double cheese โอ้โห นักเก็ตไก่ double cheese นะครับเกี๊ยวซ่าผักโขมไส้กรอกเบคอนรวมถึงค็อกเทลแล้วก็ไส้กรอกแฮมแล้วก็ไส้กรอกเบคอนบวกแฮมนะครับโอ้โหเยอะเยอะมากๆนะ โอ้เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆรวมถึงบะหมี่โอ้โหก็เยอะนะครับ เนี่ยสปาเกตตี้ white sauce เห็ดแฮมยังได้เลยนะครับโอ้โหยังมี นะ โอ้อุด้งอะไรเงี้ยมี โอ้หลากหลายจริงๆครับมาร้านนี้ร้านเดียวนี่แบบมีให้เลือกเป็นแบบโอ้โหหลายสิบอย่างมากๆและในเมนูเพิ่มไปแล้วครับอ๋อเนี่ยครับโอเคขอบคุณครับ โกโก้มิ้นท์นะครับโอ้โหมิ้นท์เลยนะครับมิ้นท์จริงๆเพราะว่าข้างใต้สีเขียวเลยข้างบนเป็นโกโก้โกโก้กับมิ้นท์เนี่ยแล้วมีวิปครีมด้วยเขาเรียกว่า3อย่างนะ 3 in 1 เลยนะครับ ทั้งวิปครีมนะครับแล้วก็ โกโก้แล้วก็มิ้นท์ นะครับ โอ้ข้าวไข่ข้นก็มีนะมีให้เลือกเขาเรียกว่า มาทีเดียวได้แบบโอ้โหแบบหลากหลายมากๆที่เดียวได้หลากหลายมากขนาดนี้ต้องจัดนะครับสเต็กไดมอนด์บ้านแซ่2พระประแดงนะครับ 10:30 ถึง 3 ทุ่ม นะ มาลองรับประทานกันได้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
โอ้เพราะว่า ไม่ไกลด้วยอ่ะถ้ามาจากกรุงเทพนี่ถือว่าพระประแดงนี่ไม่ได้ไกลเลยนะ
มีอะไรเกิดเหรอ
สบายๆเลย อาจจะรถติดหน่อยเพราะว่าระหว่างทางอาจจะทำรถไฟฟ้าอยู่หลายสายหลายเส้นและหลายเส้นทาง
อ๋ออยู่ที่ร้านไดมอนด์เนี่ยอยู่ร้านไดมอนด์
แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นมันจะมีจังหวัดอื่นๆที่มันไกลกว่านี้อีกนะนี่ถือว่าใกล้มากนะครับอยู่แค่สมุทรปราการอยู่แค่พระประแดงนี่เอง
เพิ่งจะเริ่มกิน อ่า
นะครับรวมถึงโอ้โหแบบอาหารอย่างอื่นด้วยนะครับผมโอ้โหขอบคุณครับ
อ่าได้ อ่า เอกสารเสร็จแล้ว
เป็นสเต็กปลาดอรี่ทอดบวกชีสนะครับแล้วก็มียำด้วยนะครับผมโอ้โหยำเยอะแยะมากมาย นะ เอาเด็ดๆเลยเหรอผมก็เขาไม่ค่อยถนัดยำเท่าไหร่นะ แต่ยำวุ้นเส้นแซลมอนนี่โอ้โหอันนี้ก็พรีเมียมนะ
กศน
เมนูเยอะแยะมากมาย
ตั้งใจทำงานอยู่ด้วย
โอ้ Snow Crunchy ปั่นบวกวิปครีม นมสดโอริโอปั่นบวกวิปครีมโอวัลตินภูเขาไฟปั่นโกโก้ปั่นบวกวิปครีมโอ้โหเยอะแยะมากมาย ครับคนชอบกินชาเขียวก็มีชาเขียวปั่นบวกวิปครีมโกโก้มิ้นท์บวกวิปครีมที่ผมสั่งมานี่ก็มีโกโก้ปั่นบวกวิปครีม บลูฮาวายโซดาสตรอเบอรี่โซดาก็มี แต่อย่าลืมว่าบวกวิปครีมบวกอีก15 บาทนะครับ โอเคโอ้โหเมนูเยอะมากๆทีนี้ต้องลองทานแล้วล่ะครับ ใช่ ขอบคุณมากๆ สเต็กปลาดอรี่ นะครับ โอเคโอ้โหเดี๋ยวรอเมนูครบๆเราค่อยจัดไปใช่ไหมเดี๋ยวช่วงหน้าแหละช่วงชิมใช่ไหมช่วงนี้แนะนำก่อน โอเค พักสักครู่ครับ